รันแรกคันสุดท้ายครับในรุ่นของรถ สองพันห้าร้อย รถเหล็ก โชคคู่
เน้นย้ำนะครับทุกคันนะครับหาที่จอดใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากจอดในที่ดีแนะนำให้มาแต่หัวค่ำนะครับ
ครับคันนี้ครับจากโบ้เซอร์วิสครับ
มาครับคันนี้คันสุดท้ายนะครับเป็นช่างโบ้เซอร์วิสไซน้อยครับ
หนึ่งหกสี่ศูนย์ครับ
หกสี่ศูนย์ครับ ไม่เสียงมันหายวะสิบเอ็ดจุดห้าแปดหนึ่ง น่าจะม้าหล่นในแท็กประมาณแปดเมตร
ต่อกันเลยครับกับรันที่สองครับ โบ้เซอร์วิสไซน้อยครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เก้าครับ เรียบร้อยครับ